เอาละครับกลับเข้าสู่ Stop Loss ในช่วงที่2นะครับพาคุณผู้ชมมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายพร้อมกันนั่งอยู่ข้างๆกับเราแล้วนะครับคุณรณกฤตนะครับมองยังไงบ้างครับสำหรับช่วงบ่ายนี้เองภาพรวมตลาดหุ้นดูเหมือนว่าจะยังคงย่ำอยู่กับที่บ่ายนี้ยังคงน่าสนใจพอจะลงทุนได้ไหมครับ
ครับ ฮะ ครับ ผมว่าเราต้องมามองประเด็นการเมืองเป็นหลักเพราะว่านักลงทุนตอนนี้ต้องยอมรับว่าเราติดวันหยุด3วัน
ครับ
แล้วทุกคนก็มองกันถึงว่าประเด็นการชุมนุมการเมืองจะมีอะไรบ้างซึ่ง มีทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายนปช.แล้วก็ฝ่ายกปปส.นะครับซึ่งถ้าติดตามข้อมูลข่าวสารเราจะพบว่าทางฝ่ายนปช.เองเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ
คงไม่เคลื่อนไปไหนนะฮะซึ่งก็คงไม่มีอะไร ทางฝ่ายกปปส.ผมคิดว่าก็น่าจะอยู่ในพื้นที่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าประเมินอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่าทั้งสองส่วนเนี่ยคงจะชุมนุมในส่วนของตัวเองไป และคงไม่มีเหตุการณ์อะไรนะฮะ
ก็ถ้าไม่มีการปะทะไม่มีความรุนแรงแน่นอนว่าก็จะไม่ส่งผลต่อตลาดหุ้นมากมายสักเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต่างประเทศไม่มีอะไรช่วงวันหยุดนะครับผมเชื่อว่าเปิดตลาดมาวันอังคารเนี่ยหุ้นน่าจะวิ่งเกิน 1,400 ถ้าเกิดเหตุการณ์ทุกอย่างดีนะครับ
ครับ วันอังคารใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นดูอย่างนี้แล้วผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะว่าดูตลาดหุ้นบ้านเราถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะฮะนั้นตรงนี้นักลงทุนก็อาจจะไม่ต้องกังวลมากเกินไปครับนะฮะ
ครับ ครับถ้ามองจากลักษณะของ SET Index ไทยตอนนี้ถ้าดูที่กราฟนะครับ
ครับ
เริ่มเห็นสัญญาณเหมือนการเป็นการปรับขึ้นแล้วก็ขึ้นไปพักฐานไหมอย่างนั้นไหมฮะ
ฮะ ครับ ก็ถ้าเรามาดูกราฟนี่เราจะพบอะไรบางส่วนว่าถ้าเกิดผมจะลากเส้น
ครับ
trend line สักหนึ่งเส้นเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการยกฐานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะการยกฐานขึ้นอย่างต่อเนื่องตรงนี้เนี่ย หมายความว่าดัชนีเนี่ยยังทรงตัวอยู่ในแดนบวกได้แล้วก็จะลดลงก็แต่เมื่อหลุด
ครับ
1,360
อืม
ถึงจะเป็นขาลงนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่หลุด 1,360 ไม่เป็นไร เพราะถ้าดูตรงนี้ผมว่า
อืม
นักลงทุนอาจจะไม่ต้องกังวลเท่าไหร่เพราะว่าดูแล้วดัชนีบ้านเราถือว่ามีความแข็งแรงนะครับ
ครับ 1,360นี่ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญเลยไหมครับ
ใช่ครับถ้าเกิดหลุด 1,360 เนี่ยกราฟมันจะตัดเส้นแนวรับลงมา
อืม
นะฮะการตัดเส้นแนวรับลงมาตรงนั้นจะเปลี่ยนทิศทางแล้วครับ นะครับ
ก็จะเป็นการเป็นขาลงไปเลยใช่ไหมครับสำหรับตอนนี้เองฉะนั้นก็ต้องรอดูทั้งปัจจัยที่ภายในประเทศคือตอนนี้สำหรับสัปดาห์หน้าเองที่จะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นไหมแต่คาดการณ์ไว้ว่าจะเกิดความรุนแรงไหมครับ
ใช่ครับ ครับ คือถ้าเกิดมองทั้งสองฝั่งเองทั้งในฝั่งของการชุมนุมนะครับหรือเรื่องการเมืองแล้วก็มองในเรื่องของแนวโน้มกราฟเองเนี่ย
ครับ
ดูแล้วผมคิดว่าทิศทางตลาดหุ้นอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
นักลงทุนอาจจะไม่ต้องกังวลมากเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้านักลงทุนที่ไม่สบายใจก็อาจจะลดน้ำหนักบ้างซึ่งก็ลดน้ำหนักได้ประมาณสัก
ครับ
25% เฉพาะคนที่มีต้นทุนสูงนะครับคนที่มีต้นทุนต่ำ
อืม ครับ
คือต่ำเกินถ้ามีต้นทุนเนี่ยเกิน3สัปดาห์ไม่น่ากังวลอะไร
อืม
แต่ว่าต้องดูว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าแนวรับสำคัญคือ 1,360 ถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยต้องลดน้ำหนักเยอะเลย
ครับ อืม
ต้องลดเยอะเลยนะครับเพราะว่าเทรนด์จะเปลี่ยนเป็นปรับฐานแรงนะครับแต่ถ้าเกิดไม่หลุด
ครับ
1,360 คงไม่มีอะไรน่ากลัวครับ
แล้วปัจจัยต่างประเทศเองตอนนี้ยังพอมีอะไรมากระทบบ้างไหมครับ
ครับ ปัจจัยต่างประเทศก็คงจะมีเป็นปัจจัยทั่วๆไปก็คือเรื่องของจีน เรื่องเศรษฐกิจของจีนนะครับซึ่งเป็นประเด็นหลักอยู่แล้วนะครับนอกนั้นเท่าที่ดูแล้วเนี่ยเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยอเมริกาก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องมองนะครับซึ่งผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้เราต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ
ครับ คาดว่าจะไม่ได้เกิดระยะเร็วๆนี้ใช่ไหมครับสำหรับการขึ้นดอกเบี้ย
มองว่าในช่วงเดือนเมษายนยังไม่น่าจะเกิดปัจจัยเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงระยะนี้เองก็คิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะยังคงรับรู้ในปัจจัยที่เป็นเชิงบวกอยู่โดยรวมนะครับ
และสำหรับจีนเองน่าวิตกกังวลขนาดไหนครับคุณ
เรื่องธนาคารของจีนผมคิดว่ายังคงต้องรอดูท่าทีของจีนเองว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเหตุว่าบริษัทอะไรมีการไม่สามารถชำระหนี้เพิ่มเติมได้ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่กระทบนะฮะตอนนี้ทุกอย่างยังคงนิ่งอยู่
ครับ ครับ
นะครับ
เราเห็นปัจจัยมาเยอะกันพอสมควรแล้วฉะนั้นหุ้นเด่นเองที่ยังคงน่าสนใจครับคุณรณกฤตครับตอนนี้
ครับ คือหุ้นที่ผมประเมินในระยะนี้เนี่ยก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทีวีดิจิทัลนะครับจะเห็นว่าเรื่องของกลุ่มทีวีดิจิทัลตอนนี้ก็กลับมาร้อนแรงแล้วนะครับเพราะว่าเรากำลังจะได้ใช้ทีวีดิจิทัลกันแล้ว
ครับ ครับ อืม
นะครับ มีบริษัทหนึ่งซึ่งเขาผลิตรายการให้กับกลุ่มทีวีดิจิทัลครับเดิมเนี่ยเขาต้องการที่จะ
ครับ
เขาเพิ่มทุนแล้ว
ครับ
และเขาเตรียมที่จะเข้าไป ประมูล ทีวีดิจิทัลนะครับแล้วก็ปรากฏว่าบริษัทตัดสินใจว่าไม่ร่วมประมูลดีกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เนื่องจากว่าเขาสามารถผลิตรายการได้เองผลิตคอนเทนต์ได้เองเขามีความสามารถในการทำได้เองเขาถอยออกมาดีกว่าถอยออกมาตรงนี้เนี่ยเขาประเมินดูว่า
ครับ
เขาเอาความสามารถที่เขามีหรือเงินทุนที่เขามีอยู่เนี่ยนะเขาเพิ่มทุนไปแล้วด้วย
ครับ ครับ
ไปผลิตรายการดีกว่าผลิตส่งให้กับผู้ประกอบรายการ
ครับ
จะได้เปรียบมากกว่าซึ่งผมว่าเขาคิดถูกนะครับและทำให้ เขาเนี่ยสามารถที่จะมีกำไรในปีนี้โดดเด่นบริษัทนั้นก็คือบริษัท Matching
ครับ
หรือตัวย่อว่า Match นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเราประเมินว่าในปี
ครับ
57 เนี่ยนะครับ บริษัทจะมีกำไรทุบสถิติอีก1ปีปีแล้วก็ทุบสถิติแล้วนะครับปีนี้จะดีขึ้นอีกแล้วต่อไปนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าบริษัทเองได้ช่องที่เขาส่งงานเพิ่มเติมคือช่อง 7นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแทบไม่น่าเชื่อนะครับว่า
โอ้ ครับ ครับ
บริษัท Matching เนี่ยให้เช่าอุปกรณ์ถ่ายทำ หนังนะครับถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ย
ครับ
มีมูลค่าต่อปี 300-400 ล้านนะครับ
โอ
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่สูงมากสำหรับตัวเขานะเพราะฉะนั้นมองอย่างนี้แล้วนักวิเคราะห์เรามองว่าตัว
้ ครับ
Matching เป็นตัวที่มีมูลค่า เรียกว่าสูงกว่าราคากระดานนะครับซึ่ง
ครับ
ถ้าดูตอนนี้เนี่ย เราให้ valuation คือ Matching เนี่ยเราให้ valuation 2 ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ในส่วนของบริษัทเองเนี่ยเราประเมินมูลค่าว่าอยู่ประมาณ 4.20 บาท
4.20 บาท
นี่คือในตัวบริษัทนะครับ
นะฮะ ครับ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเพิ่มทุนไป700 ล้านเนี่ยเงินตรงนี้ไม่ได้ใช้นะฮะ
ครับ
เพราะตอนแรกเขาต้องการที่จะเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปประมูลทีวีดิจิทัลปรากฏว่าฝ่ายบริหารบอกว่าไม่เอาดีกว่าทำงานเองดีกว่า เงินสด700ล้านตรงนี้คิดเป็นมูลค่าประมาณ1.50 บาทนะฮะเพราะถ้าเกิดเราบวกบาท50บวกกับ4.20
อืม
บาทเข้าไปเท่ากับบริษัทนี้มีมูลค่าประมาณ5.70
ครับ
บาทนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วไอ้เงิน700ล้านตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเข้าไปใช้ประโยชน์นะฮะมันจะเพิ่มมูลค่าให้อีก
ครับ อืม
เพราะผมมองอย่างนี้ผมมองว่าตัว Matching เข้ามาถูกทางแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ความเสี่ยงน้อย
อืม
ตอนนี้บริษัทอะไรทำทีวีดิจิทัลเนี่ยมีความเสี่ยงนะฮะเพราะว่าต้องประสบมีโอกาสขาดทุนใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
แต่บริษัทที่ผลิตรายการเนี่ยใครๆก็เข้าหา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูตามนี้ผมแนะนำว่า นักลงทุนอาจจะต้องทยอยสะสมหุ้น Matching สักตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับสัดส่วนเองคือ Matching เป็นคนที่ผลิตและจำนวนช่องมีการเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ จำนวนช่องเยอะมาก
อืม
และเขาเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์หนึ่งของภูมิภาคด้วยเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยไหลมาเทมานะฮะ
ครับ ครับ มองราคาเหมาะสมประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็อย่างที่เรียนว่า มองสองส่วนในส่วนเงินสดนี่ก็บาท50 ในส่วนของบริษัทเองก็4.20
ครับ อา ครับ
บาท
ครับ
ก็รวมแล้ว5.70 บาท
อืม
นะฮะถือว่าเป็นราคาที่เร้าใจมากนะฮะถือว่าสูงกว่าราคากระดานเกือบ2 บาทนะฮะ
โอ้งั้นแสดงว่าตอนนี้ยังเหลือ upside สูงพอสมควรเลยนะ
upside ค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นมองว่าอยากให้นักลงทุนสะสมหุ้นตัวนี้แต่ว่าเป็นการสะสม ระดับ medium term นิดหนึ่งอย่า
ครับ
สะสมเล่นสั้นเกินไป
อืม
นะครับเพราะว่ายังไปไกลทีเดียวนะฮะ
สัก ประมาณเท่าไหร่อะ
ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องมี6 เดือน
อืม
สำหรับหุ้นแบบนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วตัวบริษัทเองเนี่ยมีมูลค่าซ่อนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ ครับเอาละครับนอกเหนือไปจากตัวหุ้นของ Matching เองที่ยังคงน่าสนใจเดี๋ยวเรารับสายของทางนักลงทุนที่โทรมาสอบถามกันบ้างนะครับคุณอุบลอยู่ในสายแล้วเชิญครับคุณอุบลครับ Matching เองที่ยังคงน่าสนใจเดี๋ยวเรารับสายของทางคุณอุบลครับ
ฮัลโหล
อาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยนะครับสำหรับสายที่โทรมายังไงครับคุณอุบลครับ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ครับได้ยินแล้วครับ
ฮัลโหล
ครับสอบถามได้เลยครับ
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
ครับสอบถามได้เลยครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอีกสายหนึ่งก่อนนะครับคุณลุงรัตน์เชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสอบถามได้เลยครับ
ระหว่าง KKP กับTCAP อะค่ะอันไหนน่าสนใจอะค่ะ
อะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
KKP กับ TCAP
เกียรตินาคินกับธนชาติค่ะ
KKP
อ๋อครับกับ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
TCAP
เป็นหุ้นธนาคารขนาดเล็กนะฮะ
ค่ะ
กับ
คือ เกียรตินาคิน
อืม
แล้วก็ TCAP ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบระหว่าง2บริษัทนี้นักวิเคราะห์เราเห็นว่าตัว
กับ อ๋อ TCAP
TCAP เป็นตัวที่ น่าจะลงทุนมากกว่าน่าลงทุนมากกว่า นะครับในเชิงของ valuation เองเนี่ยตัว TCAP ก็เป็นตัวที่ มี upside เยอะกว่าแล้วก็ค่า
อืม
PE ก็ถือว่าสูสีกัน
ครับ
นะครับแต่มองในเชิง ศักยภาพแล้วนักวิเคราะห์เรามองว่าความเสี่ยงของ TCAP มีน้อยกว่า KKP
อืม
นะเพราะ KKP มีพอร์ตสินเชื่อ
ครับ
ที่บางอย่างที่นักวิเคราะห์เราอาจจะยังไม่สบายใจนักแต่ก็เป็นหุ้นดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบ2ตัวนี้จะเลือกอะไรเราเลือก
อืม ครับ
TCAP มากกว่านะครับ
แต่ว่าทั้งสองตัวก็คือยังคงน่าสนใจแต่ว่าถ้ามีการเปรียบเทียบถามกันก็คือ
ครับ ฮะ
TCAP ยังคงน่าสนใจกว่านะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับอีกท่านหนึ่งคุณอุบลครับเชิญครับ คุณอุบลครับ โอเค ไม่เป็นไร อาจจะมีปัญหาเรื่องสายที่โทรกันเข้ามาสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นสุดท้ายเองอยากให้คุณรณกฤตประเมินในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ถ้าเป็นระยะยาวหลังจากนี้เอง
ฮะ ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะภาพรวมของทั้งปีที่เกิดขึ้น
อือฮึ
เพราะว่ายังคงมีปัจจัยต่างๆที่กดดัน มองไงบ้างไหม
คือผมคิดว่าหุ้นที่ขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นขึ้นมาในช่วงสั้นนะครับเรายังไม่ได้มองหุ้นจะขึ้นยาวรวดเดียวเพราะว่าเราเชื่อว่าในแง่ของ
ครับ
fundamental ตลาดเองช่วงนี้ยังไม่รองรับ ดัชนีขึ้นไปเกิน 1,400 เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดในการที่เราอาจจะต้องระมัดระวัง
ครับ
แนวต้านสำคัญคือ 1,414 ตรงนั้นนักลงทุนควรจะเลือกบางส่วนในการ take profit ด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
มองว่าตลาดโดยรวมเนี่ยการเติบโตของกำไรในปีนี้ไม่เกิน 5% นะครับแล้วก็ GDP เราเองก็
ครับ
ปรับลงนะฮะเพราะฉะนั้น
ดูเหมือนจะมีการหันลงเรื่อย
ผมเชื่อว่าในเชิงของ fundamental ตลาดเอง
ๆครับ
ไม่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการผ่านผลประกอบการครึ่งปีแรกไปก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย หุ้นที่ขึ้นมา 1,400 กว่าตรงนี้คนเล่นสั้นเล่นไป
ครับ
ถึงจุดแนวต้าน 1,414 1,420 ควร take profit ออกมาสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับ
ครับ
แล้วเราลงมาดูว่าหลังจากนั้นแล้วตลาดจะมีการปรับฐานไปตรงไหนนะฮะเชื่อว่ายังไม่ไป 1,500 รวดเดียวแน่นะครับ
เอาละครับก็อย่างที่คุณรณกฤตบอกไปนะครับว่าภาพรวมของเซ็ต Index ในช่วงนี้ยังคงมอง 1,414 นะครับสำหรับด้านบนที่ยังคงต้องอาจจะมีการ take ทำกำไรมาก่อนหรือถ้าเลยไปจากนั้น 1,420 นะครับสำหรับใครที่ยังคงมองไว้ 1,500 ปีนี้อาจจะได้เห็นแต่อาจจะไม่ได้เป็นการพุ่งไปรวดเดียวอย่างที่บอกครับฉะนั้นใครที่จะมีกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าถ้าใครลงทุนระยะยาวก็ยังคงต้องดูในเรื่องของดัชนีเป็นตัวประกอบด้วยหลังจากนี้นะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณรณกฤต สารินวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมยังสามารถตามต่อได้นะครับสำหรับการปรับพอร์ตที่จะลงทุนในช่วงเย็นตอนที่ปิดตลาดแล้ว 14 ขออภัยครับ 16:30 น.เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นในช่วงเวลานั้นวันนี้หมดเวลาสำหรับผมและก็คุณรณกฤตแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ